เป็นไงบ้างก็ต้องถามทุกคนนะครับ เราดีใจครับทุกคนที่เห็นทุกคนเนี่ย มาร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ แต่ว่าเราพูดได้แต่ว่าเราสัญญาว่าจะไม่ให้ทุกคนในนี้ผิดหวัง และรวมกันทั้งทุกคนที่บ้านด้วยนะครับ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะในวันนี้เนี่ยผมว่ามีค่ามากกับหัวใจของทุกๆคนนะครับ เราออกมาเรามารับความสุขด้วยกันครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับผม
วัยอลวนภาคนี้มันจะมีอะไรที่สนุกสนานเพิ่มเติมขึ้นมาไหมคะ
สนุกมาก
โอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะครับ แต่กล้าพูดได้ว่าตั้งแต่ คุณเข้าไปเนี่ย คุณจะยิ้มตั้งแต่ต้นเรื่องถึงสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้รับรองว่าทุกคนเนี่ยนะฮะ จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอยากจะให้ดูแน็กเขานะครับ
ขอบคุณมากครับ
แน็กเขาเนี่ย แค่เห็นหน้าก็มีความสุขแล้ว แต่ว่าพอถ้าเผื่อว่าเมื่ออยู่ในหนังเนี่ยเขา จะมี อะไรคำพูดจะมีลีลาจะมีอะไรเขาเนี่ยนะฮะมันยิ่งโอ้โหมัน แม่ไม่อยากจะโม้จริงๆเนาะ
โม้ไปแล้วเยอะเลยอ่ะ
โม้ไปเยอะ
อ่ะแน็กยังไงคะคุณอาโยนให้ขนาดนี้แล้ว
ก็ โอ้ยผมก็อยากขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสผมได้เล่นภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน 5 นี้ก็อยากฝากทุกคนมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถดูได้ทั้งครอบครัวเลยด้วย เป็นหนังดีเรื่องนึงที่แบบไม่มีพิษไม่มีภัยอะนะแล้วใครที่มาดูก็จะได้รับรอยยิ้มกลับไปด้วยก็อยากฝากด้วยครับผมฮะ อ้าวเงียบเลย
คาดหวังยังไงครับผู้กำกับ
พวกเราเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเราตกลงใจกันว่าเราจะตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดโดยที่เราจะไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับรอให้ ทุกๆคนเป็นคนตัดสินนะครับเราตั้งใจแค่ทำดีที่สุดซึ่งเราคิดว่าในพูดถึงความหลักเป็นจริงเราทำได้แค่นั้นจริงๆเราจะคาดหวังเป็นพันล้านหมื่นล้านมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือทำตัวเราเองให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับ
เอา200 ล้านพอ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ได้อยู่แล้ว ชัวร์ พูดแทน
คือ อยากจะบอกว่าวัยอลวนเนี่ยนะครับนอกจากเป็นหนังที่สนุกเนี่ยอยากจะบอกว่ามันคือการบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนะครับทุกคนดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอีก5ปีอีก10ปีหรือ20ปีเนี่ยไปดูย้อนกลับมาดูปั๊บจะรู้เลยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคตรงไหนและมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในสังคมเพราะนั้นมันคือการบันทึกเรื่องราวซึ่ง มันเราจะเอามา present ในแง่ของความอบอุ่นในแง่ของความอารมณ์ขันนะครับแล้วมีข้อคิดดีๆให้กับทุกคนด้วยนะครับรับรองได้ว่าพา ลูกหลานมาดู ก็จะไม่มีพิษมีภัย แล้วก็จะได้ข้อคิดดีๆให้กับพวกเขาด้วยครับ
เข้าฉายเมื่อไหร่เข้าฉายเมื่อไหร่
เอาเอกฝากเลยครับผม
เชิญชวน
เข้าฉายจริงๆคือวันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้นะครับ ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ทั่วประเทศไทย
และก็ทั่วประเทศไทยครับ